บ่เบิ่งข่อยอันบ่ได้เล่นข่อยบ่อยาก
อาจารย์เทงมันเตรียมมาลงน้ำมันเลยเด้อครับจะเบิ่งหางมาเบิ่งนี่นะครับอาจารย์เทง มามันขาดของไหนนะครับ มาครับ ซุ้มไก่เพชรเมืองบางครับผู้เอกครับอบตหนาพื้นนี่ละบังนี่ครับอยู่ในสายอื่นใครพร้อมนะครับ
40 60
ราคาที่ 40 60 ซุ้มไก่เพชรเมืองบางในสายอึ่งไข่นะครับ
ในสาย
ขอให้โชคดีครับซุ้มไก่เพชรเมืองบางครับ1 2 3นำอยู่บ่หลายดอกนำอยู่หน่อยๆครับ431ดอก ไปลูกไปไปไป ไก่เพชรเมืองบาง ในสนามนะพี่น้องนะฐานเนี้ยนาไปเด้อ หัวกับหางของตะวันสีทองสิพยายามได้นั่นเพราะว่ามันบังไงนะครับ ฟาดลงหกกินได้นั่น เราติดปลายางนี่แหม่เบิ่งนะเด้อเบิ่งนะเด้อ หน้าฐานหน้าฐาน นั่นพอยี่เสือละมั้งไปเสือว่ากระถือเมียกูเป็นอย่างดอกประทัน
มา กำนันแหลมบวกหมงครับ70 80
ลากวันมาอยู่ครับซุ้มไก่เพชรบางๆมาครับ กำนันแหลงบวกหมงบวกกอจ้อยนะครับราคาที่
70 80
70 80ในสายอึ้งไข่นะครับขอให้โชคดีกำนันแหลงบวกหมงบวกกอจอย ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
มาเรดาอัมครับ70 80รุ่นไปเลยเรดาอัม
หวังได้เบาได้แต่ก็ยังเป็นเห็นชัดเล็บตุ้มไก่เพชรเมืองบาง เดี๋ยวเด้อของหมงบวกจอยบวกแหลมนี่ หางหลุดออกจากกันแล้วเด้อ ไปเดี้ยนเดี้ยนหางหลุดไปแล้วเด้อครับหมงแหลมจอย20 ปี20 ปี เบากระเบิงไปก่อนเด้อมันเห็นชัดครับของ สมไก่เพชรเมืองบางนะครับ อากาศมันดีเลยจังไดเบิ่งครับเด้อเสียงคุณเอ้ยมันเห็นชัดนี่ละ มาครับบังต่อไป
เรดาอัม70 80เอาปล่อยแก
มันมองหมาอะไรกูใส่แมงไปทัวแล้วมาสัน มาลุ้นครับเรด้าอ่ำนะครับ
70 80
70 80ขอให้โชคดีครับเรด้าอ่ำนะครับ1 2 3ไปครับเรด้าอ่ำ
บิ๊กเอ็ม254อัมพวัน90 300เตรียมไว้เลย
อุ้ยดิ้นดิ้นครับเรดาร์อัมนะครับ ไม่เชื่อจะลบดูนะครับ เบิ่งไปก่อนเนื้อซุ้มไก่เพชรบางๆน้ำเรดาร์พองกับเรดาร์แบงเบิ่งอายุครับซุ้มไก่เพชรบาง
40 60
ๆราคากัน40 60ไป300เรดาร์อัมนี่ไปดิ้นดิ้นดันดันโนมมากครับเรดาร์อัม มาหลายโนมมาหลายเห็นจังไงกันเนี่ยบ่ไปครับเห็นจังไงกันแล้วเห็นจังไงกันแล้วนะครับ ผู้แย่ผู้แย่ผู้แย่ไขก็แปะห้องแปะให้พุ่นนะครับแย่จังไหนแล้วก็แล้ว เอ้ยบัดนี้ไปดีว่าจันยองยองยอง2-3 บาทเอาไปจูดกับมิตรบักสามต้นต้นนะครับ200 บาทไปครับเบามาอยู่ครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง เรดาร์อัมนะครับ มันขวางอยู่แต่มันก็เห็นใหญ่โคโลเลยครับเรดาร์อัมมาครับบังต่อไป
บิ๊กเอ็ม254
มาบิ๊กเอ็มครับ54ราคาขอให้โชคดีครับบิ๊กเอ็มครับ1 2 3ปล่อยครับบิ๊กเอ็ม ปล่อยครับ เรดาร์แบงค์ที่แล้วครับซุ้มไก่เพชรเมืองบางมันที่ไม่หาขาวเป็นขีดเฉลียงนั่นเด้อ ขาวที่มันเป็นขีดเฉลียงก็มันเหมือนไฟอีกแล้วตีสตาร์ทอีกแม่พอ ป่าเพี้ยนเบาเป็นเบาคือกันล่างหางนะครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง ไปที่หลังนี่ครับผู้ถึงออกตัวลุกถึงงมมาหลายเด้อของ บิ๊กเอ็มนะครับ
ฮัลโหล
ดังแล้วฟังหันมามันไปแล้ว
อัมพวันเตรียมไว้ได้90 300
ขาวเป็นเส้นเงาๆไว้ครับของซุ้มไก่เพชรบางๆขาวเส้นเงาๆใหญ่ๆโกมูนี่เด้อสิลงมาหาครับ แนมไว้แนมไว้หันละอีกน้อยสิเขามาหาเส้นขาวเนี่ยละ280 ผ่านครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง ทั้งบ่อเผาทั้งลงกับบ่ดีครับของ บิ๊กเอ็ม เขามาเส้นขาวแล้วครับเส้นขาวเส้นเงาที่ผมว่านี่เขามาแล้ว แล้วก็จะมีเส้นสั้นล่องใต้ไปอีกเส้นหนึ่งครับเส้นน้อยเส้นสั้น300ผ่านครับซุ้มไก่เพชรเมืองบาง46ยังมีลุ้นอยู่ บิ๊กเอ็มไม่ไหวหนักครับบิ๊กเอ็มเคยมาท่าเดียวเรดาร์อาร์ม ก็ไม่ไหวครับหนักเลย เมื่อไงเห็นนะครับบังไฟมือนะครับดูให้เห็นเด้อถ้าท่านใดกินครับมันที่กินกันบ่หลาย320ผ่าน ขาวแจ้งแจ้งครับ บังไฟจะเบียดทั้งใจของขาวแจ้งแจ้งกันละ30ผ่านครับซุ้มไก่เพชรลงลางเปลงแล้วคือของครับเรดาร์อาร์ม เวลา185วินาทีครับเรดาร์อาร์ม เปลงแล้วครับบิ๊กเอ็ม117วินาทีครับบิ๊กเอ็ม เพื่อไงเห็นครับของ ส้มไก่เพชรเมืองบางมาอยู่ 50 ผ่าน ของส้มไก่เพชรเมืองบาง พุ้นละลงคู่เทเล่พุ้นละครับ เป็น แต่ละลูกเตะลงแล้วครับ ส้มไก่เพชรเมืองบางครับ เวลา 360 วินาที
มา อัมพวัน 90 300
ว่าไหมกันนะ
อัมพวัน 90 300 ราคา
ขอให้โชคดีครับ อัมพวัน 90 300
สิทธิ์วัดแสง 90 ราคา หลุดเลย
สิทธิ์วัดแสงในสายอึ่งไข่ครับ สิทธิ์วัดแสงราคาที่ 90 ครับ สิทธิ์วัดแสง
ครับผม
มาสิทธิ์วัดแสงครับ จับสายไฟมาครับ สิทธิ์วัดแสงในสายอึ่งไข่
90 ราคา
ราคา 290 ครับ สิทธิ์วัดแสง ขอให้โชคดีครับ สิทธิ์วัดแสงครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ สิทธิ์วัดแสง
รุ่นบั้งหมื่นครับ ศรีเจริญไอศกรีม
อยากยึกยักดิ้นดิ้น เบรกตัวเจ้าของเอาเด้อ สิทธิ์วัดแสงครับ อัมพวันลากโน้มมาอยู่ครับ อัมพวัน
ศรีเจริญ
ไปยึกยัก
ไอศกรีมบั้งหมื่นนะ นครนาดีครับ 20 40
อยู่ในสายอึ่งไข่บั้งปิดท้ายครับ ของ
ศรีเจริญ
เจริญไอศกรีมครับ ในสายอึ่งไข่ครับ
บวกนครนาดี
บวกนครนาดีครับ ศรีเจริญไอศกรีมบวกนครนาดีในสายอึ่งไข่ราคาที่
20 40
20 40 ขอให้โชคดีครับ ศรีเจริญไอศกรีมครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ สิทธิ์วัดแสงยิงออกไปออกไปครับ แย่มาตรงๆ สิทธิ์วัดแสงแย่มาตรงๆ
ไล่มาสิวัดแสง
แชมป์เมืองมันจาเด้อ ประเพณีแชมป์เมืองมันจาซิตี้ละของครับ ศรีเจริญไอศกรีม ขวางได้อยากเห็นไงครับ ของอัมพวัน อัมพวันราคาที่ 90
300
300 ลากควันมาอยู่ครับ ศรีเจริญไอศกรีมครับ ยอดคอกติดเรียบร้อยครับ ศรีเจริญไอศกรีม ลากควันเจียวโจ้มาครับ ศรีเจริญไอศกรีม แห่เร็วมาอย่างเดียวเลยนะ แห่ตั้งท่าตั้งที่แห่อย่างเดียวเลยนะ สิทธิ์วัดแสง อาจารย์อ้วนมาสิมาเอาอึ่งไข่แน่ กะสิอึ่งไข่ทั้งตับนี่แหละอาจารย์ ลากควันเจียวโจ้มาครับ ศรีเจริญครับ ไอศกรีมมาครับ บั้งต่อไป
ลองกอง 275
ขอให้โชคดีครับ ลองกองครับ 75 ราคา เดินลงแล้วครับ สิทธิ์วัดแสงครับ เวลา 110 วินาที ขอให้โชคดีครับ ลองกองครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ลองกอง
เขาก็เรียนฟรีเขาก็ต้องการ
ติด นะครับช่วงกลางแล้วเอาหัวมีคนปกป้องซาซาเบาได้ครับ สีเจริญไอศครีม ระดับที่ว่าสูงนั้นเป็นของครับอัมพวันเด้อระดับไม่ค่อยสูงครับอัมพวัน เป็นไปก่อนละสีเจริญไอศครีมราคาที่24 24นะครับไป300
ครับ
มาครับบังต่อไป
ยังบ่มีบังพร้อมครับ
พร้อมที่ทองมันจิบ่เหมิด พร้อมเลยพร้อมเลยนะมาบังต่อไปมา
มา
อัมพวันนะครับอัมพวัน
ขึ้นไปเลยครับ
อัมพวันนะ หวังได้ก็อยากเห็นชัดเห็นไงอยู่ด้วยครับของ ลองกองนะครับ
มาทรัพย์สุวรรณ80 90ทรัพย์สุวรรณ
ทรัพย์สุวรรณครับราคาที่80 90ทรัพย์สุวรรณขอให้โชคดี ทรัพย์สุวรรณครับ1 2 3ไปครับทรัพย์สุวรรณ
มา
เนี่ยมันสนหางนะเนี่ยไอ้วัดทรัพย์สุวรรณ เทลงแล้วครับของ อัมพวันครับครับผม เวลาครับ2:33 วินาทีโอ้ยวันตึบ หาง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 ข้างหัวกินเป็ดกินเป็ด
หนึ่งล้านเล็กคือไปครับ80 90 1 ล้านเล็ก
เอาเบิ่งไปเรื่อยละของครับ สีเจริญไอศครีมครับบ้างเมืองเบิ่งไปก่อนครับมาครับรุ่นครับ1 ล้านเล็กราคาที่
80 90
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ1 ล้านเล็ก
เอาเลยขอยานะ
1 2 3ปล่อยครับ1 ล้านเล็ก ไปเด้อลูกไปเด้อขันมึงมาไปเบิ่งนี่พอมึงก็เหลียวพอ1 ล้านเล็กเหลืออยู่800,000ซะนะครับ สี่ดูไปก่อนครับเลขเอครับสี่เราเด้อของครับ สีเจริญไอศครีม ไปตับตึกตับตึกเราเด้อ1 ล้านเล็ก สีตึกตักเราเด้อ มาลุ้นหาอีกเกือบร้อยละสีเจริญไอศครีม ไปดินนี่หางโกงหลายลองกองกระดับได้ลองกอง โอกาสหางขาดปีครับ1 ล้านเล็กมาครับตั้งต่อไป
มา ตั้มทุเรียนซิ่งดึงสายมาเลยครับ
เดี๋ยวเด้อกรรมการครับเอ็กซเรย์เบิ่งก่อนละ อะไรหลุดนะครับ หางนะครับ หางไปแล้วครับ 1 ล้านเล็กหางไปแล้วเด้อ เวลา 45 วินาที เข้ามาเส้นขาวขีดแจ้งๆ นั่นคือของครับ ลองกอง 200 ผ่านครับ ลองกอง มาครับ บั้งต่อไปบั้งหมื่นครับ 280 ผ่านไปครับ ศรีเจริญไอศกรีม
ตั้มทุเรียนซิ่ง 67 70 ราคา
ขอให้โชคดีครับ ตั้มทุเรียนซิ่ง 67 70 ครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ตั้มทุเรียน ขาวที่มันเป็นขีดเฉลียงขึ้นตั้งๆ งอๆ ได้ไหมครับ นั่นคือของครับ ศรีเจริญไอศกรีมบั้งหมื่น 310 วิผ่านไป หน่อยบ่หลายก็เห็นนั่นละ เบิ่งเอา ราคาที่ 24 24 นะครับ 40 ผ่านครับ ลองกอง
ลูกพระธาตุเตรียมไว้เลย 66 5 บวกบิ๊กสุ
ก็ลองเบิ่งแล้วก็ลูกพระธาตุขึ้นแล้วบัดนี้
ทำแล้วเนี่ย
40 บั้งไฟได้เปรียบครับ ของครับ ศรีเจริญไอศกรีมนะครับ 50 ผ่าน ลองกองมาอยู่ มาครับ บั้งต่อไป
ลูกพระธาตุบวกบิ๊กสุ 66 5
ตั้มทุเรียนซิ่งครับ เจียมาตรงๆ เปลงแล้วครับ ลองกองครับ เวลา 265 วินาทีครับ ลองกอง ตั้มทุเรียนซิ่งครับ เจียมาตรงๆ
ตัวมัน ตัวมันช่วย
ครับ ไปแล้วนะ เปลงแล้วครับ ศรีเจริญไอศกรีมครับ เวลา 355 วินาที 66 5
ครับ
ลูกพระธาตุขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ ลูกพระธาตุ
ผู้นำครับ 977 วิ หลุดเลย
เอาเลย อาจารย์พ่อนะ
พระธาตุนะครับ
บอไม้ทอธง 3234 ขยับรถเด้อ โตโยต้าวีโก้
เรามันคนจน มันคนจนแล้วเด้อ ลูกพระธาตุนะครับ มาบั้งต่อไป
ผู้นำไม่มีวันตาย 977 วิ
ขอให้โชคดีครับ ผู้นำไม่มีวันตาย 97 7 ขอให้โชคดีครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ผู้นำ ไม่มีวันตาย 97 ลากถึง 7 ปีนะครับ เทพปาก เทพปาก บั้งไฟหมื่นลูกผลแล้ว เอาเงินมาวางเด้อ เทพปากเอ้ย สิได้มอบเพิ่นแล้ว คนที่ได้คือของครับ ทองดาวเทียมครับ ทองดาวเทียมจากพี่น้องทั้งปากคาด เปลงแล้วครับ ของ ตั้มทุเรียนซิ่งอยู่เวลา 125 วินาทีครับ ตั้มทุเรียนซิ่ง ลูกพระธาตุครับ ยกไม่ขึ้นครับ หนักเลยครับ ลูกพระธาตุ ไปอยู่ครับ ผู้นำไม่มีวันตาย ลูกมาหลายอยู่คือกัน บ่ตายแต่ก็คอเย้าครับ ผู้นำนี่ครับ บ่ทันตายดอก เขายังย่อคนเหลืองๆ นี่ละ เบิ่งหางครับ ปีศาจส่ำใดครับ ผู้นำนะครับ ปีศาจยังไงครับจะปีศาจหรือจะเป็นปลอบ ไปผู้นำ ปลอบขึ้นไว้หางละเอียมาตรงตรง เทลงแล้วครับของ ลูกพระธาตุครับเวลา107 วินาทีครับลูกพระธาตุ ผู้นำไม่มีวันส่วงนะครับเกี่ยมาตรง
อ่ะเขยอุบล80ราคาหลุดเลยครับ
ขอให้โชคดีครับเขยอุบลครับราคาที่280ครับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
นะขอให้โชคดีครับเขยอุบลนะ
เกิดหมอแห้งเหลือสาย80ราคาครับเขยอุบล
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับเขยอุบลปล่อยครับ
มา จ้ำอุดรครับเดี๋ยวจะไปบางเมื่อไหนครับจ้ำอุบล จ้ำอุดรครับ80 90ได้มา
เอาทีมงานนะครับทีมงาน จบลงแล้วครับของผู้นำไม่มีวันตายครับเวลา138 วินาที ทองดาวเทียมครับทองดาวเทียมเชิญมารับอึ่งไข่บ้างหมื่นนะครับทองดาวเทียม เวลาที่เห็นไปกับ430ครับนำอยู่ได้อึ่งไข่มารับอึ่งไข่เด้อพอได้หลายดอก ที่บังก็จะได้กำไรอยู่15,000นี่ละ ทั้งนั้นหักนี่แล้วก็เหลือ12,000เราละ ไปดีได้งบมาหลายครับของ เขยอุบลนะครับ หวังได้อยากเห็นใหญ่อยู่เรื่องเขยอุบลบังไปก่อนละมาครับบังต่อไป
จ้ำอุดร80 90
ขอให้โชคดีครับจ้ำอุดรครับ80 90ราคาครับ1 2 3ไปครับจ้ำอุดร ครับจ้ำอุดรนะครับ
มาบางหมื่นนอกการ์ตูนครับ320 40เดี๋ยวไปเลย
บอกเลยครับเพราะว่าสั่งไม่ได้ครับบอกกับน้องการตูนนะครับน้องการตูนถอยออกข้างๆสักหน่อยนึง มือเพิ่นอัดตัวพ่อนะครับเพิ่นเอามือครับ มือพุทธกิจได้มาเห็นไส้นั่น
เสียบางคาดไปรับให้เราครับนะครับ มาพ้องดาวเทียม
เอาเลยนะ
เอาเลยครับ
อุบลก็อาศัยความเบานี่แหละเคยอุบล
บางมือน้องการ์ตูนครับ20 40บางมือ
ขอให้โชคดีครับน้องการ์ตูนครับ24ครับ20 40ขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับ น้องการ์ตูนน้องการ์ตูนนะครับ จำนี่เป็นเผาหน่อยด้วยจำอุดรนะครับอยากเผาหน่อย เป็นบอท่านนิ่งคนไหนครับ
บังมืออีกบ้างกันรุ่นไว้นะครับมรดกพ่อ315
นมลากคนมากครับของ น้องการ์ตูนครับมาครับบังต่อไปมามันสิหมื่นก่อนครับ
เอานันทยาเทพครับ275นันทยาเทพ
ครับบังนี้นันทยาทีม ราคาที่75ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับนันทยาทีม ใครครับกลับมาลงมือเขาได้หลายแต่เนาะเสียเอ้ยโอ้ยจุนแล้วจุนแล้ว จำอุดรนี่เป็นบ่ถึงกับนิ่งเลยเจ๊จังหวะแรกที่แรกๆเหมือนคนที่แรกอยาก เอียงหัวหลายครับช่วงนี้มาซาลงในเนี้ยเป็นไปก่อนครับจำอุดร
ว่าลงเรื่อย
80แผลเดียวนั่นคือของครับเขยอุบลมาอยู่ครับจำได้ลาเล่เบิ่งอายุครับเขยอุบลซีแล้ว เบิ่งไปก่อนครับส่งยาวๆมาทาเดียวคือของครับ นันทยาทีมไปนิดๆจากลาดลงมาบางมือนี่หัวไฟพอเปิดแล้วครับน้องการตูนนะครับลากมาหัวไฟกับพอเปิด เอาหน่อยครับช่วงนี้จากไหลเอียงเอียงทั้งหัวครับน้องการตูนบ้างเมือน จำหมูดอนเบิ่งไปก่อนน้ำเลือดดาบแบงนะครับ220ผ่านไปครับเขยอุบล ยังมีลุ้นยังมีลุ้นครับเขยอุบลนะครับ
พอหนองคายเตรียมไปแล้วครับ285
มาลุ้นไว้ครับพอหนองคายครับราคาที่85
ครับผม
รอไปก่อนแป๊บนึง
มาหลายครับ
เป็นลงบอดีเด้อยังหัวหลายครับของ น้องการตูนนะครับ